อยากจะบอกลูกๆหลานน้องๆทุกคนว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความจำเป็นกับประเทศชาติในอนาคตอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเราทำเกษตรในพื้นที่ที่จำกัด เราทำเกษตร ในพื้นที่ที่เรามีอยู่ แล้วทำสินค้าเกษตรที่ ดีมีคุณภาพ มันจะเป็นอนาคตของประเทศชาติจริงๆ
อุ๊ย คนเยอะจริง ๆ
เออ อ้าวโอ้โหรอดตายแล้วคุณรัชนี
อะไรอะ
มาเจอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะไงสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกัมพูรัชนีนี่
หลงป่ายางมาค่ะ
เดี๋ยวต้องขอเวลาแป๊บหนึ่งให้เขาพันผ้านี่
อ๋อผ้าอะไรคะท่านคะ
โอ้โห
นี่นี่
ผมไม่เคยเห็นผ้าขาวม้าแบบนี้นะฮะท่านรัฐมนตรีฮะ
นี่ผ้า นี่ ผ้าขาวม้านี่สวยไหม
สวยครับสวยครับ
สวยงามมากเลยนะ Smart Farmer
เหรอคะ
Smart Farmer สกลนครครับ
Young Smart Farmer สกลนคร
โอ้ฮะ
เขามีไอเดียเขาทำให้
เป็น
ครับ
ค่ะ
เป็นรูปแบบนี้ขึ้นมาเขาทำอย่างนี้เนี่ยนอกจากว่าเขาออกแบบรูปแบบสวยแล้วนะเขายังมีวิธีการย้อม
ค่ะ
ครับ
ครามของเขานะครับซึ่ง
อืม
ปกติเนี่ยเขาทำด้วยวิธีอย่างนี้โบราณเนี่ยเขาทำอย่างนี้ต้องใช้เวลา
ใช้ไม้กระทุ้งเหรอคะ
ไม้กระทุ้งเนี่ยเพื่อให้ ให้สีครามเนี่ยมันเข้ากัน
โอ
ใช้เวลาต้องประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแต่วันนี้เนี่ยคนนี้พัฒนา
้ อ๋อ อ่า
ใช้เครื่องแบบนี้
อุ๊ย
สิบห้านาที
อุ๊ย แล้วมันตีน้ำอยู่ข้างล่างเลยนะคะ
สิบห้านาทีอ้าวเจ้าของอธิบายฟังหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าปกติแล้วการทำคามนะครับ เราจะเอาต้นคามมาแช่ในน้ำ
ค่ะ
อ่า
สามสิบชั่วสามสิบชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้นมาปุ๊บเราเติมปูนแดงใส่เข้าไป แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยเขาเรียกถ้าภาษาอีสานหรือว่าภาษาคนนครจะเรียกว่าการสวกคาม
ค่ะ โอ๊ย
การสวกข้าม
สวกคาม
ถั่วข้ามว่าซั่น
แล้วท่านรัฐมนตรีฟังหูเรื่องบ่ครับสวกข้าม
ฮู้ ฮู้
เอ้าหูได้จังไหนครับ
ฮู้ เคยอยู่อีสานเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ครับก็จะสวกไปถ้าถังสองร้อยลิตรแบบนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ่า ครับ
ค่ะ
ผมเป็นเด็กรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ก็เลยคิดนวัตกรรมขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องปั่นคามครับ
อ่า
อืม
อ่าก็จะทำให้เรื่องของอ่าความเร็ว สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เนื้อคามจะได้สีที่สม่ำเสมอครับ
ครับ
นี่เขาได้สองอย่างนะที่เขาพูดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าหนึ่งเขาใช้เทคโนโลยีในการทำสินค้าของเขา
ค่ะ
ประหยัดเวลาแ
อืม
อื
ต่ที่เหนือไปกว่านั้นนะคุณภาพ
ม เหรอ
การปั่นการด้วยเครื่องแบบนี้
ครับ
ทำให้คุณภาพของการย้อมของเขาเนี่ย ดีกว่าเดิมอีกด้วย
โอ
นี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชมเชย
้ เออเออสวยมากครับพอท่าน
ผมผมดูผมดูดีขึ้นกว่าเดิมไหม
โอ
เอ้ อ
ท่านรัฐมนตรีเชียนนี่แบบ สง่าราศีโอ้โห
เขาเรียกอะไรนะเคียน เคียนเหรอคะ?
เขาเรียกเชียนใช่ไหม
เคียนเคียนใช่ใช่
เออเคียนเคียนเคียน
เคียนเอว
เออเคียนเอวภาษาโบราณเออ
ผมอยากจะเชิญคุณ
ครับ
กัมพูรัชนีได้ไปดูจุดอื่นๆอีกวันนี้
ครับผม
มา